ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่าน มาชมสวนเกษตรของลุงงิมนะครับ เดี๋ยวจะพาชมมะนาวก่อน โอ้พี่น้องนี่ มะนาวลูกใหญ่ๆเลย โอ้โหเยอะอยู่นี่ โอ้นี่ โตตัวนี้ โอ้กำลังโตเลย ครับสวนลุงงิมก็มีผลไม้ มากมายเลย อันนี้ก็ต้นขนุน ส้มโอ นู่นก็มะพร้าว น้ำหอม กำลังดกเลย มะม่วง อันนี้ก็หลายพันนะครับเนี่ยมะม่วงเนี่ย โอ้มะกอก เห็นวันนั้น เห็นลุงงิมแกลงคลิปอันนี้มะกอกป่า มะกอกที่เขาตำส้มตำครับเนี่ย ถ้าบ้านนอกเราก็มะกอกตามทุ่งนาเนี่ยแหละเนี่ย เขาใช้ ตำส้มตำอร่อยมากครับเนี่ย ตำน้ำพริกเจียวก็แซ่บแล้วครับพี่น้อง โอ้มะม่วง โอ้เยอะมากเลย โอ้มะละกอนี่ ผมไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรแต่พันธุ์มันหลายสายพันธุ์นะครับเนี่ย เยอะมาก โอ้ต้นนี้กำลังดกเลย ดกดกดก โอ้ นี่ก็หมดรุ่นแล้ว กล้วย โอ้ต้นนี้ก็ดก อันนี้ก็ ตัด จากต้นสูงตัดให้มันเตี้ยนะครับเนี่ย อันนี้ตัวผู้ตัวเมียเนาะนี่ น่าจะเป็นตัวเมีย กำลังออก ขนุนก็หลายต้น ขนุนนี่โอ้โหลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเมื่อปีก่อนที่ผมมาโอ้โห ลูกนี่ต้นนู้นนะลูกติดดินเลย พริกก็มีครับเนี่ย โอ้โหมะละกอกำลังออกเลย นู่น นี่ก็ต้นไผ่ ออกแล้วครับเนี่ย ลูกกำลังเล็กอยู่ นี่ก็มีกระท่อมอยู่นะครับเนี่ย รู้สึก จะเจอฝนผุแล้วเนี่ย จะต้องปูใหม่แล้วนะ โอ้สระน้ำกล้วยด้วย โอ้ฝั่งนี้ก็มีมะละกอ โอ้สระน้ำครับเนี่ย ปลาเยอะครับเนี่ยปลาเห็นลุงแกบอก เพียบเลย โอ้กล้วยไปอยู่นั้นมัน จะรอดไหมนั่นน่ะ นู่นครับ จมน้ำนู่นน่ะ เดี๋ยวรากมันเน่าเดี๋ยวก็ตาย แต่ฝนตกนะครับที่บุรีรัมย์เมื่อวาน เช้าเมื่อวานเนี่ยโอ้ตกเกือบ ตั้งแต่เช้าเกือบเที่ยงเลย ฝนตกหนักอยู่น้ำขึ้น กล้วยครับกล้วยกล้วยกล้วย โอ้กล้วย มะละกอ สระน้ำ น้ำเยอะอยู่ครับ น้ำใสอยู่ อันนี้ก็ มะพร้าวน้ำหอม น่าจะสายพันธุ์มาจาก แถวราชบุรีเนี่ย แต่ลุงแกบอกจำไม่ได้ ฝรั่ง โหเดินไปลัดตามป่าตามหญ้า ผมไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมากลัวงูเนี่ย นี่ก็กำลังโตเลย ส้มโอ ส้มโอจะได้กินไหมเนาะ มีทุกอย่างนะครับมีขิงข่าตะไคร้เนี่ยมีหมดนะครับเนี่ย ไม่ต้องอด เรื่องกับข้าว อยากกินอะไรเกี่ยวกับน้ำพริกโอ้โหเข้าสวนได้กินหมดเลย โอ้ต้นมะละกอนี่แปลกเนาะ เนี่ยต้นมันจริง <laughs> เป็นอย่างเงี้ยแต่มันก็แยกไปอย่างเงี้ย มันก็โค้ง อ้าวมีลูกด้วย โอ้ลูกใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูลูกมันหน่อย โอ้ นี่ เบิ่มเลยครับเนี่ย โอ้ย อันนี้ก็เรียกว่าสายพันธุ์ตัวเมีย ดอกมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ตัวผู้มันดอกมันจะอีกอย่างหนึ่ง โอ้โห ดู ลุงแกน่าจะตัด มันเตี้ยแล้วมันแตก ชะอมก็มีครับชะอม นี่ชะอม ชะอมเพียบเลย โอ้แตงก็มีเนี่ยพี่น้อง นี่ครับแตง แตง แตง ชะอม เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ช่วงนี้ผักบุ้ง ยังไม่ได้ปลูก โอ้มันแฉะเลยนะครับพี่น้อง แฉะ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  เดี๋ยวเดินทางหญ้านี้กว่า โอ้แฉะ โอ้มีแต่ขี้ดินเลย โอ้เหยียบขี้ดินเลยดินมัน เจอฝนดินมันก็เลย ซุย วันนี้ก็น้อยหน่ากำลังตอน ครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบุญสุข channel ด้วยเด้อพี่น้อง ครับ สำหรับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ